ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่มีเวลาได้ไปสนามนะครับ มื้อนี้ว่างนะครับ เลยมาซ้อม ซ้อมยิงแห้งอยู่บ้านนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ ไม่มีลูกในลำเพลิงนะครับ ในซองกระสุนก็บ่มีลูกนะครับ มาซ้อมยิงแห้งกันนะครับ วิธีที่ซ้อมยิงแห้งนะครับ อันนี้ ของหนุ่มบ่มีลูกดัมมี่นะครับ บ่มีลูกดัมมี่ แต่มีไอ้ ไอ้นี้นะครับ ซีโนลิงนะครับ มาล้องตรงเข็มนะครับ เพื่อบ่ให้นกฟาดโดนเข็มโดยตรงนะครับ มันหักได้นะครับ เขาบ่มี ลูกดัมมี่ก็ต้องเอาไอ้ โอลิงมาล้องนะครับ ซ้อม ซ้อมยิงแห้งอยู่บ้านนะครับ สำหรับหนุ่มมือใหม่นะครับ มัน เขา วิธีเดินไกลนะครับ เดินไกล มาซ้อมเดินไกลนะครับ ซ้อมเดินไกลอยู่บ้าน วิธีจับครูเพิ่งจะ สอนมานะครับ เอาเข่าสุดนะครับ ให้มันกระชับ กระชับที่สุดนะครับ แล้วก็อีกมือหนึ่งนะครับ ขวามือขวานี่ครับ ต้องดัน ดัน ดันไปนะครับ มือซ้าย มือซ้ายไปจับประกบด้ามนะครับ ที่เหลือนะครับ ขวาดัน ซ้ายดึงนะครับ ขวาดัน ซ้ายดึง ดันกันไป มือนี้ที่ออกแฮงบีบ อีกมือหนึ่งนะครับ เพื่อล็อกไว้ว่าให้มันดิ้นนะครับ มือใหม่นะครับ สำหรับหนุ่มมือใหม่นะครับ ต้องฝึกนะครับ ฝึกอยู่บ้านนะครับ เขาไม่มีเวลาไปสนามเขาต้องฝึก ฝึกอยู่บ้านก็ได้นะครับ ฝึกเดินไกลนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ ปืนกระบอกนี้มัน ชุดข้างในเป็นเดิมหมดนะครับ ไกเดิมโรงงานเลยนะครับ มันต้อง มันหาปอนกว่านะครับ ตัวนี้ ต้องซ่อม ซ่อมไดไฟนะครับ ซ่อมอยู่บ้านนะครับหมดเวลาไปสนามนะครับ ขวาดัน ซ้ายดึงนะครับ มีเวลาซ่อมนะครับ อยู่บ้านนะครับ ขวาดันซ้ายดึง ขวาดันซ้ายดึง นี่นะครับเวลาซ้อมนะครับประมาณนี้นะครับ เดินไกลนะครับฝึกเดินไกลอยู่บ้านนะครับ เวลาว่างๆก็ ประมาณนี้แหละครับ ที่มาซ้อมอยู่บ้านนะครับถ้าบ่มีเวลาไปสนามนะครับถ้าไปสนามครูกซิมิ แนะนำนะครับเทคนิคนะครับหลายๆอย่างนะครับถ้าว่างก็ไปสนามนะครับ นี่แหละครับจะมีตัวนี้นะครับ โอลิงเห็นไหมครับ ครับ เอามาใส่ ตรงเข็มนะครับตูดเข็มไว้นะครับเพื่อไม่ให้นกฟาดโดนเข็มโดยตรงนะครับ เดี๋ยวเข็มหักนะครับ ใส่แล้วประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเวลาซ้อมนะครับซ้อมก็เอาใส่ตัวนี้ครับบ่มีลูกซ้อมนะครับ บ่มีลูกซ้อมก็ ใส่โอลิงนี่แหละครับ ขวาดัน ซ้ายดึง ครับ สำหรับหนุ่มมือใหม่นะครับบ่ทันเก่งนะครับก็ต้องซ้อมนะครับ ซ้อมแบบนี้ ซ้อมจนกว่าเขาจะชินกับการเดินไกลนะครับเราค่อย ชินกับการเดินไกล ทีนี้ไปสนามเขาต้องชินกับเสียงเสียงปืนอีกนะครับ เสียงปืนเฮาแล้วก็เสียงปืน ช่องห่างๆนะครับบางทีมันมันยิงลูกซองยิงอยู่ใกล้ตกใจนะครับ ตกใจ ตกใจเขากับ ขย้ำไกลนะครับ ซีบอแมนนะครับตกกันมานะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวซ้อมให้ชินนะครับซ้อมเดินไกลให้ชินนะครับ เทคนิคนะครับอันนี้ครูครูเพิ่นแนะนำมานะครับ หาโอลิงมาใส่นะครับแล้วก็ซ้อมเดินไกลอยู่บ้านนะครับ ซ้อมซ้อมกันครับเดี๋ยวมือใหม่ครับกำลังหัด หัดเดินไกลหัด หัดเดินไกลนะครับแล้วก็หาจับจังหวะปืนนะครับ ครับขอบคุณครับ